ต้องบอกว่าการนับผลการเลือกตั้งในมลรัฐต่างๆ ที่สหรัฐอเมริกานั้นก็จริงๆเริ่มนับกันมาหลายชั่วโมงแล้ว แล้วก็กำลังจะเสร็จสรรพและเหลืออีกไม่กี่รัฐเท่านั้นเนี่ยนะฮะ เริ่มมาตั้งแต่ประมาณสักตีห้าของประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคะแนนล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์จากริพับลิกันได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งหรือว่า Electoral Vote เนี่ยสูงเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ ไปเรียบร้อย ตอนนี้ทรัมป์สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยยี่สิบสี่ บ้างก็ว่าไป สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้ว แต่อย่างไรก็ตามจะ สองเจ็ดเจ็ด หรือว่า สองเจ็ดเก้า ก็ตาม ก็กลายเป็นว่าคุณกมลาแฮร์ริสนั้นไม่สามารถที่จะตามทันแล้วนะฮะ นี่คือคะแนนของคณะผู้เลือกตั้ง หรือว่า Electoral Vote เนี่ย คือคุณทรัมป์นั้นได้มากพอที่จะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งประธานาธิบดีในครั้งนี้ ในส่วนที่เป็น เจ็ด มลรัฐ swing state ไปดูกันหน่อย คุณทรัมป์เขาเก็บชัยชนะไปแล้ว สี่ รัฐได้แก่นอร์ทแคโรไลนา จอร์เจีย เพนซิลเวเนีย แล้วก็วิสคอนซินนะฮะ ส่วนอีก สาม รัฐที่เหลือคือเนวาดา มิชิแกน แล้วก็แอริโซนา อันนี้ยังนับอยู่แต่ล่าสุดคะแนนมาบอกว่าทางคุณทรัมป์นั้นอาจจะเก็บไปหมดเลยทั้ง เจ็ด swing state คือเป็น เจ็ดต่อศูนย์ อันนี้ถ้าออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆ คือเดโมแครตจะต้องกลับไปทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงตลอด สี่ ปีที่จะถึงนี้ต่อไปแล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องแก้มือกันนะฮะ หลังจากทราบผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ทรัมป์ขึ้นเวทีทันทีนะฮะ รู้สึกว่าจะไปขึ้นเวทีที่ปาล์มบีชที่ฟลอริดา ก็บอกว่านี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของชาวอเมริกันที่จะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่ again Make America Great Again นี่คุณทรัมป์เขาบอกแบบนี้ อันนี้คือครั้งที่แล้วเป็นแคมเปญของเขา แต่เขาเอามาประกาศในการประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วย เขาบอกว่านี่คือยุคทองของสหรัฐอเมริกา แล้วทรัมป์ยังบอกกับกลุ่มผู้สนับสนุนด้วยว่าพระเจ้านั้นได้ไว้ชีวิตเขาจำได้ไหมครับ ในการลอบสังหารนะฮะ ด้วยเหตุผลบางประการ เหตุผลนั้นก็คือการให้เขานั้นกลับมาช่วยประเทศนำอเมริกากลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แม้ว่าภารกิจในเบื้องหน้านั้นจะไม่ง่ายดายแต่เขาจะนำพลังความตั้งใจและสู้ทำงานที่ทุกคนวางใจให้เขาทำฟังเบื้องต้นจาก President elect Donald Trump ครับ
Every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body. I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. And every citizen.
ตอนนี้กองเชียร์ของ Republican แล้วก็คุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็แสดงความดีใจกันทั่วทั้งประเทศนะฮะ กลุ่มผู้สนับสนุนหลายคนบอกว่านี่คือการกลับมา ทางการเมืองอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของคนที่มีชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เชื่อว่าคนอเมริกันนั้นตาสว่างแล้ว อันนี้ก็คือฝ่ายที่เชียร์คุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเราไปดูหน่อยดีกว่าบรรดาผู้นำโลกทั่วโลกนั้นส่งความรู้สึกแสดงความยินดีส่งเอกสารส่งข้อความแสดงความยินดีไปทางไหนอย่างไรกันบ้าง เราบอกว่าอย่างนี้ฮะส่วนใหญ่ก็ยกย่องล่ะ ว่าชัยชนะครั้งนี้ มันเป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์นะฮะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาบอกกันว่ามีประวัติศาสตร์อะไรบ้าง แต่ไปดูก่อนนะฮะว่าผู้นำโลกนั้นมีใครบ้างเริ่มต้นที่คุณเคียร์สตาร์เมอร์ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีจากทางฝั่งพรรคแรงงานของสหราชอาณาจักรแสดงความยินดีกับชัยชนะของทรัมป์เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและสหรัฐอเมริกานั้นจะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สูงสุดของทั้งสองประเทศในขณะเดียวกันประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับแสดงความยินดีกับทรัมป์แล้วก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันเป็นสมัยที่สองด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนยกย่องทรัมป์ว่ามีความมุ่งมั่นในการที่จะรักษาสันติภาพด้วยท่าทีอันแข็งแกร่งซึ่งเขาก็มั่นใจว่าจะทำให้ยูเครนนั้นใกล้ชิดกับคำว่าสันติภาพมากยิ่งขึ้นก็เห็นคุณทรัมป์บอกว่าภายในหนึ่งสัปดาห์นี้จะจบให้ได้นะสงครามยูเครนแล้วก็รัสเซียรัสเซียยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยนะฮะส่วนบรรดาผู้นำในเอเชียรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีชิเงรุอิชิบะของญี่ปุ่นคนนี้เพิ่งขึ้นมาอาจจะไม่คุ้นชื่อนะฮะนายกของญี่ปุ่นนะจำชื่อไว้ว่าท่านชื่อว่านายกรัฐมนตรีชิเงรุอิชิบะ ประธานาธิบดียุนยอกซอลของเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสผู้นำฟิลิปปินส์นะครับก็ร่วมกันแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์พร้อมจะทำงานร่วมกับทรัมป์ในอนาคต ไทม์ไลน์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมครับหลังจากการเลือกตั้งนั้นก็จะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วหลังจากนั้นคณะผู้เลือกตั้งในแต่ละรัฐนั้นจะไปลงคะแนนเลือกผู้สมัครที่ชนะในรัฐของตนในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม อันนี้คือขั้นตอนของ Electoral College เนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการส่งผลคะแนนให้ประธานวุฒิสภาภายในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม แล้วสภาคองเกรสนั้นจะรับรองผลเลือกตั้ง หก มกราคมปีหน้า ส่วนวันที่จะเป็นไฮไลท์ ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ นั่นก็คือพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ จนกว่าจะถึงวันนั้น เราก็จะเรียกเขาว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบ ผ่านพิธีสาบานตนไป นั่นคือการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการของคุณโดนัลด์ทรัมป์เอาละฮะ หลังผลการเลือกตั้งครั้งนี้ออกมาแน่นอนว่า นอกเหนือจากผู้นำโลกแล้วผู้นำของไทยก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยนั้นทวิตเตอร์ผ่านทางบัญชี X เนี่ยนะฮะถึงผลการเลือกตั้งบอกว่าดิฉันขอแสดงความยินดีถึงท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสวเจดีแวนซ์สำหรับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกา ดิฉันพร้อมทำงานร่วมกับท่านส่งเสริมความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นะฮะ ล้อมกรอบตรงอินโดแปซิฟิกผมล้อมของผมเองนะฮะคำนี้เป็นคำที่ต้องใช้และในสมัยนี้จะไม่มามีแปซิฟิกแล้วมันจะต้องมีมหาสมุทรอินเดียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยด้านคุณมาริสเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นระบุบอกว่า ไม่ว่าใครก็ตามจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาประเทศไทยก็พร้อมที่จะดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่มีมาอย่างยาวนาน ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะพิเศษ มีความตกลงร่วมกันมาตั้งแต่ต้นก็เชื่อว่าจะมีความร่วมมือกันเป็นอย่างดีส่วนจะส่งผลอย่างไรในทางเศรษฐกิจและมิติเชิงภูมิรัฐศาสตร์ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลใหม่ของสหรัฐนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้ชัดนะว่าจะเป็นแบบไหนด้านเศรษฐกิจนั้นไทยที่จะไทยก็พร้อมที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนการทำธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการของทั้งสองประเทศเบื้องต้นลองฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของไทยครับ
ไทยสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าทางสหรัฐอเมริกาจะมี นโยบายเช่นไรทั้งในเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้วก็ ทั้งในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเราก็วาง เป้าหมายที่จะดำเนินความสัมพันธ์อย่างอย่างเข้มแข็งระหว่างประเทศไทยกับประเทศสหรัฐความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเราพร้อมที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือ ทางเศรษฐกิจร่วมกันรวมทั้งส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยน การทำธุรกิจร่วมกันระหว่าง ผู้ประกอบการของไทยกับผู้ประกอบการของสหรัฐอยู่
คือหลายคนถามกันเยอะมากนะครับคำถามนี้เนี่ยถามกันตลอดค่ำคืนนี้แล้วผมก็เชื่อว่าสื่อทุกสำนักจะเล่นประเด็นนี้นั่นคือคุณทรัมป์ขึ้นมาปั๊บแล้วจะส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยเอาตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างก็แล้วกันรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะฮะก็ออกมาแสดงความเห็นกับสำนักข่าววันนิวส์ของเราถึงทิศทางเศรษฐกิจของไทยหลังจากคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็บอกว่าเชื่อว่าการดำเนินเศรษฐกิจดำเนินนโยบายแบบเน้นอเมริกาเป็นตัวตั้ง ทำให้สหรัฐนั้นเน้นที่จะเติบโตด้วยตนเองสนใจโลกภายนอกลดลง หลายฝ่ายก็กังวลว่าสหรัฐนั้นจะตอบโต้ทางการค้ากับจีนแบบแบ่งขั้วแบ่งข้าง เป็นมิตรกับจีนน้อยลง จะทำให้โลกนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองขั้วคือสหรัฐกับจีน แล้วจะไปกดดันให้ประเทศต่างๆ นั้นขายของกับสหรัฐแพงขึ้น ยิ่งถ้าตั้งกำแพงภาษีกับจีนสูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไทยก็จะถูกตั้งกำแพงภาษีสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้งโลกมองว่าอย่างนี้ฮะ เศรษฐกิจโลกน่าจะโตน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ผลกระทบกับไทยคือจะทำให้ไทยนั้นขายของในสหรัฐได้น้อยลง เมื่อตั้งกำแพงภาษีจากจีนและนานาชาติเพิ่มสูงขึ้น ก็จะทำให้เศรษฐกิจโลกซึมตัว ทำให้ไทยส่งออกไปยังประเทศอื่นได้น้อยลงด้วย นี่คือความเห็นส่วนตัวของอาจารย์ธนวัฒน์ลองฟังดูครับ
ผลกระทบต่อไทยที่ชัดเจนณขณะนี้ที่หลายคนกังวลนะครับ ก็คือหนึ่ง เมื่อสหรัฐอเมริกาตั้งกำแพงภาษีเก็บภาษีการนำเข้าสินค้าจากไทยสูงขึ้น และประเทศอื่นสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ไทยขายของในสหรัฐอเมริกาได้น้อยลง ในระยะสั้นๆ เศรษฐกิจไทยอาจจะขยายตัวต่ำกว่า ถ้ากำลาแฮร์ริสเข้ามาเป็นประธานาธิบดี และเศรษฐกิจไทยอาจจะเจอปัญหาที่ขายของหรือส่งออกไปยังต่างประเทศทั้งโลกได้น้อยลง และก็ส่งไปยังสหรัฐได้น้อยลง นักท่องเที่ยวที่อาจจะมีเงินน้อยลงถ้าเศรษฐกิจโลกโตต่ำกว่าที่แฮร์ริสเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ไทยอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืมอาจารย์ก็บอกนะฮะบอกว่าต้องจับตาดูว่าเมื่อทรัมป์เข้ามาแล้วจะดำเนินนโยบายแบบนี้จริงหรือเปล่า แล้วก็รวมถึงการปรับตัวของจีนด้วย คือเท่าที่มองไปยังความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการรวบรวมได้แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นคุณกามาลาแฮร์ริสหรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ได้มีท่าทีอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเมื่อขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรกับไทย เพราะว่าเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นสิ่งที่เราต้องดูนั้นคงจะต้องดูไปถึงไทยเราไปร่วมกับกลุ่มทางการเมือง หรือกลุ่มทางเศรษฐกิจกลุ่มใด แล้วสหรัฐอเมริกานั้นจะวางท่าทีอย่างไรกับกลุ่มกลุ่มนั้นมากกว่า อย่างเช่นสหรัฐจะวางท่าทีอย่างไรกับเอเปกสหรัฐจะวางท่าทีอย่างไรกับอาเซียนสหรัฐจะวางท่าทีอย่างไรกับกลุ่มบริกส์สหรัฐจะวางท่าทีอย่างไรกับชาติที่ดูเหมือนกับว่าจะเอียงข้างเข้าไปอยู่กับจีน กับไต้หวันความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เป็นแบบนี้มากกว่า คงจะไม่สามารถสรุปไปได้ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาชนะเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยต่อไปไทยจะเป็นแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ สรุปไม่ได้ในการสรุปเพียงแค่ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีครับคุณผู้ชม แม้กระทั่งในหนึ่งชั่วโมงยังสรุปยากเนื่องจากภาครัฐก็เป็นส่วนของภาครัฐที่ต้องดูเรื่องของความมั่นคง คราวนี้เรื่องของเศรษฐกิจภาครัฐก็ต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจ แต่กับภาคเอกชนเองใน sector ต่างๆคุณประกอบธุรกิจรถยนต์คุณก็ต้องดูว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง ตลาดอสังหาริมทรัพย์จะเป็นอย่างไร การส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจะเป็นอย่างไร มันต้องดูเป็นรายภาค รายภาค รายภาค เป็นรายตัวไปฮะ จะมาตอบแบบกลางๆแบบนี้ไม่ได้ว่าถ้าคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ ไทยต้องตั้งรับแบบนั้นแบบโน้นแบบนี้ เพราะจะต้องแยกไปเป็น sector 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 เป็นส่วนๆไปครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะ เรารอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆ เรื่องของนโยบายต่างประเทศก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง เน้นย้ำแล้วควรจะต้องจับตามองกันต่อไปแล้วครับว่าสหรัฐนั้นจะวางอย่างไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ละแต่ละภาคส่วนดีกว่า ผมให้คำตอบไม่ได้นะฮะ ต้องขออภัยด้วยที่เอาให้ชัดวันนี้ ไม่สามารถที่จะบอกคุณผู้ชมได้ว่า หลังจากคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้ว จะกระทบอะไรกับไทยบ้าง ผมตอบคุณไม่ได้ ตอบได้เท่านี้ว่าต้องแยกเป็นภาคส่วนภาคส่วนไปนะฮะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ